อยู่นี่แหละบ้านบ้านบ้านนี่แหละโดยสบายดีเด้อโดยโดยโดย
เออ เอาสบายดีบ่าวยาวโดยสบายดี โอ้ย
ตั้งใส่ทางได้เก้าคล้ายๆคนมาวัดทางวัดอย่างไงนะ
เอ้ยก็จะมามาเชียร์หนทางเลย
คือ แม่นมาเขตหัวทางมันอย่างได้ว่าอย่างคือนะ
โอ้ยอย่าอยู่ใกล้กันฟาดตัว แล้วที่จับข่อยอุ้มเบิ่งพี่น้องกระโตเบิ่งคนเพิ่นเพิ่น
โดย
ปลามันบ่
คนชูงมันเฮกไปยืนอยู่หม่องชูง
นี่นี่มันต้อง
มายืนพี่แล้ววะ
เอา
ยืนพี่แล้ววะ
คันยืนพี่เราก็ต้องอยู่ฝั่งนี้มาดิ
เออ อ่ามันก็คือแน่วะนี่เนาะ
เออแนวแนวนี้สิสีสมทักสีแน่เนาะ
สบายได้ผู้บ่มีไผจับไปข่อย
กับสบายดีเนาะบ่าวนาสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนพี่น้องไงเนาะ เห็นรถอ่าลุงเฮิมพี่น้องไงเนาะเห็นรถลุงเฮิมจอดอยู่ลุมพูนเนี่ย Billy ก็เลยว่า เอ้า มาแวะเล่นน้ำลุงเฮิมก่อน พอดีมาแวะเล่นน้ำลุงเฮิมเห็น เบาเหยาวพี่น้องไอ้เบาเหยาวเพิ่นกำลัง ถ่ายคลิป <laughs> ถ่ายคลิปแม่ของน้องอยู่ในเฮือนเนี่ยเพิ่นกำลังนั่งเว้าอยู่ เออพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปเบิ่ง อยู่บ้านเทิงพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านของน้องย่าง สิพาย่างขึ้นมาเลาะเบิ่งอยู่เทิง บ้านน้องน้องชัยพี่น้องเอ้ยเนาะ คือ อยู่เทิงเบิ่งเนี่ย Billy เคยขึ้นมาแล้วมีเฮือนแม่เฒ่าหลังนึงอยู่เทิงพุ่นพี่น้องเอ้ย Billy เคยเอา เอาข้าวเอาแนวอยู่แนวกินไปให้เราแต่กี้แต่โดนๆแล้ว แต่ว่า Billy ก็บ่ได้เข้ามาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่โดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวลงมาลุมพี่ก่อน อ่าว่าสิมาหยอกลุงเฮิมนะเห็นเราเออได้ได้ได้อยู่พุ่นอยู่พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปหาเพิ่นก่อน อยากหยอกเรานั่นนี่ลุงเฮิมพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นแต่เราไปเฮ็ดเฮือนนั่น ให้ เฮ็ดให้อัน อ่าแม่แม่หยังวะ เอื้อย เอื้อยยาเออเอื้อยยาพี่น้องเอ้ยเนาะเอื้อยยาน่ะเห็นอยู่ เห็นรถจอดเพิ่นจอดอยู่นี่พี่น้องเอ้ยคันรถอ่าจอดอยู่หลายคน Billy ก็บ่กล้าเข้ามาดอกคันเห็นรถลุงเฮิมอยู่ก็สิหยอกเราอยู่นะ เพิ่นพากันย่างเลาะมาได้ใส่เด้เด้เด้โอ้ ปาดเถอะพี่น้องเอ้ย เพิ่น ซื้อรถถีบมาให้น้อง น้องอันนั้นบ่น้องเอ้ย ปาดโธ่มาได้รถถีบงามแต่บัดนี้ เอ้ย เช็ดบัดนี้เช็ด เอ้า พี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ลุงเฮิมได้รถถีบมาให้
ให้ยืมเด้อนี่เด้อ ยืมลุงสิมาเอาคืนเด้อ
อืมไปเดี๋ยวมาพี่ก่อนให้เพิ่นถ่ายคลิปก่อนพี่น้องเดี๋ยวดิย่างลงมาพี่ก่อนเนาะเดี๋ยวจังไปเอิ้นเอิ้นใช้แล้วก่อน <laughs> ว่าสิมาแวะเล่นน้ำเพิ่นนี่แหละแล้วก็ อ่า ว่าสิลงไปลุ่มว่าสิไปแวะเซาป่าจักเราอยู่เฮือนหรือบ่ พอดีเห็นลุงเฮิม เรากำลังถ่ายคลิปอยู่สบายดีลุง สบายดี โอ้ยได้รถงามแท้เนาะ
โดย ยืมเสื้อ
เออยืมบ่
โรงเรียน
ยืมเขาโรงเรียน
ยืมโรงเรียนก่อนคนบ่มีอันว่า
ปาตัวพอดี ขอย่างไปเบิ่งหน่อยเด้อ ลุงเฮิม ขอเบิ่งหน่อยเด้อ มาแวะพอดีสิมาแวะหาเจ้าแหละ เออ ปาดโทษพี่น้องเอ้ย
แกะเลยมาแกะอยู่นี่เลยนี่แกะอยู่หน้าเฮือนป้าแล้วเลยนี่
อืมเขาเจ้าเลี้ยงนกพร้อมได้เลยปอง
อ่า
โอ้ยขอยืมก้อนได้ป่ะ ว่าซั่นว่าซี่เด้อโดยสบายดี
สบายดีเด้ อสบายดี
โดย อ่าว่าซั่นว่าซี่เด้อน้องชัย ขอบใจหลายๆเด้อเห็นป่ะขอบใจเด้อยืมก่อนไปเลยจังเอาเนาะไอ้ยืมก่อนได้ติ
โดย
โอเคเนาะลุงเฮิมเนาะ
โดยอ่า
เอ้ยพี่น้องเอ้ย เออสภาพบ่เห็นเมื่อกี้นี่
บ่เห็นบ่
ไปสิมาจอดหาเจ้าแหละ เห็นรถเจ้าอยู่นี่
ไป
ก็เลยว่าสิมาแวะหาเจ้า
ไปไปอ่าไปโรงเรียน
เออเออเอาปิดก่อนปอง
ไปเบิ่งโรงเรียนเพิ่นก่อน
เออ
อ่า
เออพอดีทางลุงเฮิมเพิ่นก็ซื้ออันรถถีบเนาะมาให้อ่าทางน้องน้องหยังเนาะน้องไส้
โดย น้องไส้
ไป
เออหรือว่าเอิ้นเอิ้นชื่อแท้น่ะใดล่ะ
ตัดยง
ชื่อแท้ น้องตันยง
ตันยงบ่
<laughs> ตันยงชื่อ
ตันยง
ชื่อตันยงนี่
คือคนจีนแท้
ชื่อช่อง YouTube เพิ่นได้ตันยงได้
เออ
น้องตันยง
ยังบ่ได้ตั้ง
ถามพ่อจะมาเนาะ
เลย
เบิ่งแขวนะ
เออ โอ้ย แขวเป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังตั้งหยอกที่แขวแขวใหญ่
เอ ออุ้ยแขวซ้ำมางามแท้
แขวใหญ่
อืม
อ่า
อืมพี่น้องเอ้ย
โดยเอามีแต่ว่าอ่า
น้องสิไปโรงเรียน
ลุงเผาได้บ่นี่ได้บ่นี่นะโดยเผาอยู่
เฝ้าบ่ อ๋อเอ
ถือว่านี่เพราะว่าทางกันว่าอันนี้เพิ่นเพิ่นถ่าเครื่องอยู่นี่อยู่ก็เลยมามอบนี่ของให้น้องเพิ่นก่อนว่ะ
อ อ๋อ อืม โดยโดยโดย
เออมีแต่ว่าขอโตนี่ก่อนแป๊บนึงเอาอีหล่าสบายดีเด้อจ้ะลูกเด้อกันข้าว
โดยโดย เออ
โดยมีแต่ว่าขอ
เออ
ขออนุญาตจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย
เออ
เอาโดยเดี๋ยว
ขอบใจ ขอบใจลุงเด้อขอบใจ
<laughs> เอาเอายัง
โดยโดยโดย
ยังนำขอบใจอยู่
เอาไปลูกหลานอันนี้กันมานั่นกันเลยมี
เออ
บ๊ายบาย
แต่ว่าให้บา Billy กับอันมาอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยโดย
สบายดีเด้อบ๊อบ Billy
โดยโดยโดยสบายดีสบายดีเอาไปไปไป
ไปก่อนเด้อ
ไปเปล่า
โอ้ยไปโรงเรียน
โดย
ทันอยู่บ่นี่จักโมงแหละ
บ่ทันแล้วบ่ทันก็บ่ไปนะลูก
สองโมงสิบสามนาที
เออบ่บ่ทันก็บ่ไปก็อย่า
บ่ไปไปไปนี่เขาโรงเรียนบ่หรือไปเล่น
ไปเล่นไปอ้างหมู่ซื่อๆนี่แหละ
โอ้ เออ
รถรถรถ
ไปอ่างหมู่เออระวังรถนะฮะ เบิ่งรถอยู่บ่แหละ โอ้ยอันตรายเลยนี่
โดย
เพื่อเราขี่เป็นอยู่ลุงเฮิม
แม่นเอ่อน้องเพิ่นขี่เป็นอยู่
เอ อ โอเคอยู่
ใช้ซื้อซื้ออันใหญ่มาให้แน่มันจะแข็งแรงหั้นนะแต่ว่าราคามันก็สูงอยู่แต่ว่าเอาตัวดีๆเนี่ย
รถรถในห้องยังมา เอล เอ บ่ไม่บอก
โดยยังไอ้ยังวะเอิ้นว่ายังวะ
เออ
พันหนึ่ง ล้านล้านล้านเจ็ดแสนกับสามสิบพัน
ล้านเจ็ดแสนกับสามสิบพัน
โดยสามพันบาทเกือบสามพันบาท
อ๋อ
แต่ว่า
ถือว่า ถือว่ารถรถถีบรุ่นนี้ก็คันว่าเพิ่นว่าใช้งานในในเพิ่นว่าคันผู้ใหญ่บ่ขี่น้ำหนักหลายก็บ่เพ
โดนได้โดนคันน้องนี่
เออ ซา ซาข้อยเบิ่งนี่ข้อยว่าเพิ่นว่าคือซุมเราเคยซื้อไปหลายๆเทื่อนี่
ผู้ใหญ่ใช้งานนำ
ผู้ใหญ่เขาใช้งานน่ะมันบ่เกิน <laughs> เออแบบผู้ใดสิไปหยังก็จับไปเลยนะ
รุ่นลุงนี่ไปขี่นำสินะมันโยม ยังบ่ โดย
แล้วมันก็เลยแบบว่าเพไวนะลุง อืมอันนี้มามามาแต่ไสนี่มาแต่พุ่นบ่
มาแต่มาแต่มาแต่บ้านอันว่าบ้านสะแล้วแล้วก็สิแล่นลงไปซื้อเครื่องให้กับเจ้า
อ๋อ อืมพอดีข้อยก็มาแต่พี่ว่าสิแวะลงไปเล่นนำเสาป่าบ่มีเวียกเด้ไปพุ่นมาแล้วก็พอดี
อ๋อ
มันเลยว่าเห็นรถจอดๆอยู่นี้ ก็เลยว่าสิลงไปหยอกลุงเฮิมก่อนนะว่า ว่าขึ้นไปแล้วว่าเห็นเจ้าถ่ายคลิปแล้วว่าสิแล้วสิเอิ้นหยอกเจ้า
โดย
ไปว่ากำลังช่องบ่ห่วยบ่คือลุงเฮิมเลยเบายาวนั่งอยู่เทิงนะ
อ๋อบ่ยาวเพิ่นยังอยู่หั่นบ่
ยังอยู่หั่นเลยนั่งนั่งบาบาผู้เดียวอยู่หั่น
เอ
<laughs> เพิ่นจมเลยอยู่หั่นแหละ
อ โดย
เออเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นถ่ายแม่เราน่ะ
อ่าแม่แม่น้องก็น่าเห็นใจเพราะว่านางนางมาแต่ไกลบ้านไกลเมืองแหละนางกับพ่อแม่บ่มีนะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็สนสนใจหลายว่าเพิ่นอ้ยากให้ชดช่วยน้องเพิ่นอยู่
โอ
เพราะว่าอ่าบ่ง่ายก็
โดยโดย
มาอยู่นำย่าแหละผัวก็บ่ได้อยู่เนาะว่าง่ายคือพ่อน้องชายก็แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกสินะแบบว่ามาอยู่กับย่าแล้ว
โดย
อ่า
ถือว่าว่าง่ายซะพัดพัดผากจากบ้านมาไกลเนาะ
แม่นมาไกลอีหลีได้มาแต่หลวงพระบางพู้นแล้วก็ลำบากทุกข์อีหลีเลยแหละว่าอยู่บ้านเราก็ยังทุกข์
อืม อา
แล้วน้องเพิ่นก็เว้าเว้าก็ค่อนข้างสิแบบว่า อ่าเป็นนอบน้อมถ่อมตนนะว่าง่ายๆแล้วเราเป็นคนที่เว้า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 ค่อยๆเว้าบ่แรง
อืม
ก็พ่อแม่ตายจากตั้งแต่อายุสิบ สิบสอง สิบสามแล้วว่ะใหญ่มาน้ำอ้ายน้ำเอื้อย
อืม
ก็บ่มีไผอยู่แล้ว
ข้อยเห็นอยู่เราเรามื้อนั้นก็ถ่ายคลิปเราก็ เราก็เว้าม่วนอยู่เดะลุง
โดย
ก็เราเรา
ผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกว่าเออคือ
อืม
อ่า อยากให้อันว่า ผู้ใหญ่เพิ่นซอยอยากให้เราออกอยู่เรือนต่างนะเพราะว่าดินเราก็มีแล้วนะ
อ
อันอยู่เรือนืต่างแล้วอยู่กับลูกกับลูกน้อยแล้วก็มันสิสบายเนาะน้องชายกับอันว่าอันนี้ก็อยู่กับปู่กับย่าไปมันก็บ่ง่ายว่าเฮาก็ฮู้อยู่แล้วนะเวลาใหญ่มานี่
ม แม่นๆ
แม่เลี้ยงกับกับลูกเลี้ยงเนี่ยมันมันบ่ค่อยเข้ากันอยู่แล้วนะ แต่ตอนยังน้อยสิมันก็โอเคเนาะแต่ว่าเว้าถึงว่าเขาใหญ่มาแหละหรือว่าเฮาเฮาก็เว้าถึงว่าในอนาคตแต่ว่า
อืม คือ คือในอนาคตต่อไปฮะว่าเพิ่นว่าคันมันอยู่นำกันมันใหญ่มามันก็สิอันนั้นเนาะ
แม่นแม่นมันมันมีอยู่แล้วมันบ่แม่นครอบครัวใดครอบครัวใดก็เป็นกันอยู่แล้วเฮาก็ฮู้กันอยู่แล้วนะแบบว่า
<laughs> แม่นๆ
ว่าง่ายบางเทื่อแบบว่ามันมีตอนที่อารมณ์เฮาเฮา เฮาเฮาอารมณ์มันแบบ มันอารมณ์ มันมันบ่เข้าใจกันน่ะนะ
แม่นๆมันต้องมีอย่างน้อยว่าเล็กๆน้อยๆเนาะผิด
เออแม่น โดยแม่น
ใจกันน่ะนะ
มันผิดใจกันแล้วเออ
เด้ๆๆๆๆ <laughs> จุเทิงก่อน
โดย โอ้
เออ มาพี่
โอ้
ลงมาพี่ลงมาพี่ก่อน โอ้ยม่วนแต่เพิ่นน่ะสูงกว่าหมู่เนาะ
โดย
สูงยาวเข้าดีได้พี่น้องพอดีเฮาก็เลยว่ามาแวะเล่นน้ำลุงอ่ะคันมื้อใดเจ้าว่างก็อ่ามีมีบอลมีบอลอยู่อยากให้ไปถ่ายนำกันอยู่อยู่ใกล้ๆนี่รีวินลุมบ้านเสาป่าไปนะ
อันว่าคลิป อยู่ไส
เออเพราะว่าเห็นเล่าเลยอีต้นเล่าข่อยก็ช่วงนี้ก็มีเวียกอยู่เฮือนแหน่
เออ ข้อยว่าสิแชตหาเจ้ามื้อนั้นมันข้อยก็ลืม ลืมเลยแบบว่าข้อยแบบ
บ่ช่วงนี้บ่
เฮาบ่
ช่วงนี้บ่พาก่อนก็ได้เพราะว่าซุมเจ้ายังยังมีงานหลายอยู่เอาไว้ไว้ว่าบ่มีบ่อนไปแหละจังสิบอกให้ เออ
อ่าลุงก็บ่ได้มีดอกมีแต่บ้านนั่นบ้านเดียวกับอยู่นี่แหละบ้านบ้านบ้านนี่แหละโดยสบายดีเด้อโดยโดยโดย
เออ เอาสบายดีบ่าวยาวโดยสบายดี โอ้ย
ตั้งใส่ทางได้เก้าคล้ายๆคนมาวัดทางวัดหยังไงนะ
เอ้ยก็จะมามาเชียร์หนทางเลย
คือ แม่นวัดเขตหนทางวัดหยังได้ว่าหยังคือนะ
โอ้ยอย่าอยู่ใกล้มันฟาดตัว แล้วสิจับข่อยอุ้มเบิ่งพี่น้องกระโตเบิ่งคนเพิ่นเพิ่น
โอ้ย
ปลามันบ่
คนชูงมันเฮกไปยืนอยู่หม่องชูง
นี่นี่มันต้อง
มายืนพี่แล้ววะ
เอา
ยืนพี่แล้ววะ
คันยืนพี่เราก็ต้องอยู่ฝั่งนี้มาดิ
เออ อ่ามันก็คือแน่วันนี้เนาะ
เออแนวแนวนี้สิสีสมศักดิ์ศรีแน่เนาะ
สบายได้ผมบ่มีไผจับให้ข่อยก็ได้
โดย
เอออันนี้ฮัน
ตั้งเทเลอร์
นี่อยู่อันเด้อเขาจะบอก
บ้าน
อ่า เจ้าเจ้าขี่ลงไปเฮือนเจ้าป่าเนาะอ่าเฮือนเจ้าป่าเลยเฮือนเจ้าป่าลงไปมันจะมีทางเข้านะเขาห้องว่าบ่ฮู้ว่าบ้านหยังนะอยู่อยู่ในฮะ
โดยโดย เข้าเข้าฟังนั่นบ่
ห้วยห้วยหลวงบ่หยังนี่แหละ
คุยกันเรื่องหยัง
มันหัวหลวงบ่มีเคสหนึงว่า
ฮะ
Billy แล้วว่าอ่าแล้วแล้วว่ามันมันมัน
อ๋อ บ่ก็หลายเขตอยู่เข้าไปในให้ก็อยาก
หลายเคสนะ
อ๋อแบบน่าสนใจเนาะ
ค่อยๆยังบ่ได้ทั่วได้ยังยังถ่ายบ่ทั่วถึงเพราะว่า
โดย
แบบว่าไปบ่ทั่วนะ เออ แต่ว่าคันคันคือเห็นลุงก็คือว่าลุงมีแต่เก็บกับตัวตัวนี้กับตัวนี้ซื่อๆนะ
โดย
ก็เลยอยากแนะนำทางลุงเพิ่นกับเบาเหย้านั่นแหละ
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเขาสิแวะเข้าไป
เออ อืม
ลุงสิแวะเข้าไป
โทรโทรวิดีโอคอลก็ได้เดี๋ยวข้อยจะบอกให้เออ
โดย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 โอเคโดยโดย
เพราะว่าหลายคนช่วยกันให้ดี เออ
โดยแม่นแม่นแม่น
นี่แหละมันบ่ได้ไกลดอกอยู่แคมทางคันคันสมมุติว่าคือตอนนี้ลุงยังมีงานหลายอยู่ก็ให้ลุงไปงานก่อนบัดลุงเบิดแล้วบ่มีตัวใดสิถ่ายนะตัวมันถ่ายบ่หลายแหละเฮา
อ่ามี ว่างเนาะ
ว่าไงครับ
อยากช่วยกัน
เลยเลยบ้านน้องปลาไปเนี่ยเพื่อนน้องปลาไปเนี่ยมันเลี้ยวฝั่งนั่นบ่
แม่นแม่น
ฝั่งนั่นเนาะโอเคโอเค
เลี้ยวไปพังเบิ่งนี่
โดยโดยโดย
มันเข้าไปประมาณหลักนึง ประมาณหลักนึงมันเป็นบ้านลุงหลวงหยังนี่แหละ
เก็บการเก็บงานแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดย
แม่นแม่นเจ้าเก็บงานเก็บหยังแล้วก่อน
ก็แม่น
โดย
เก็บงานเก็บงานเฮาแล้วก็ไปพี่น้องเอ้ย
ก็ได้
มีแต่ว่า ขอโตก่อนเด้อเสนอว่านี่เด้อมีแต่ว่ามื้อหน้าเดี๋ยวพ่อพ่อกันใหม่เดี๋ยวจะคุยกันพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย เออนี่แหละ
อ่าบ่ยากไป
เอาสิไปน้ำกันบ่
ไปได้ ไปเดี๋ยวไหน
ยังจับเพลงแท้
ห่วยอ่า
บ่ฮักบ่เพลงกันนะบ่
มา ตับแห้งเลยเมื่อกี้นี่ข่อยคุยกับเมียข่อยจะตกใจคอห้องโป๊ะโป๊ะอยู่
อย่าพลาดอย่าพลาดใจเย็นเด้อใจเย็นลุงก็ไปเวียกก่อน
อ่า ไปเด้อไปเด้อพี่
เออโดยโดย
โดยโดยโดย
น้องเด้อโดยสบาย
โดย
โดยโดย
ดีเด้
สบายดีลุงเฮิมโดยโดย
อโดยโดยโดย
มีแต่มีอย่างโทรหาเด้อลุงเฮิมเด้อ
โดยโดย
เดี๋ยวสิบอก
เนาะคือกันได้บ่ไปดีเอ้ยข่อยก็ได้
อ่า ไปน้ำข่อยบ่
ฮะ
ไปน้ำข่อยบ่
บ่อยู่แถวนี้แหละหาพิงไฟก่อนข่อยเนาะ
เออเออ
ไปไหนเจ้าบ่ได้มีรถไปบ่ซะ
บ่
ไปได้ซะไป
เออคุณบ่
โดย
โอเคไปนำไปนำซะเนาะ
เออเอา
ไปซะไปป้าได้บ่นี้เด้อ
อาจารย์โอเคโอเค
โดยโดยสบายดี
ข่อยเมื่อป้าเด้อข่อยเมื่อป้าเจ้ากันเด้อ
เอาหักเพลงกันเด้อหมู่เด้อโดยโดยหักเพลงกันคือเก่าพี่น้องกันเนาะ
เออ เออเนี่ยไหนใดกะเจ้าเจ้ามีเพจข่อยเนาะ
มีบ่แล้วมีบ่แล้ว
โทรหาเดียวเพราะว่า อ่ามีหลายหลายบอลที่ว่าอยากให้ทายรวมงานกันหลายๆคนนะนะ
ได้ได้ได้
สบายแบบว่ามันมันจังมันจังบ่มีปัญหาคือบ่อยากให้ผู้นั้นเว้านั่นผู้นี้เว้านี่เอารวมงานกันจุดประสงค์อันเดียวกันเบิด
โดยโดย โดยโดย ได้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 
เออเฮาช่วยๆกันนั่นแหละ
โดยโดยยินดี
เออหลายหลายแต่พังบางนี่สิบอกอยู่บ้านแกงหลวง
เฮ้ยเจ้ามาบ่พ้อน้องไซซั่นบ่
อ่าพ่ออยู่หน่อยนึง พอดีเห็นทั้งลุงเพิ่นอ่ามอบจักรยานให้เฮาก็เลยปิดคลิปก่อนนะนะปิดคลิปน้อยน้อยนึงถ่ายน้อยนึง
โดยโดย
เพราะว่าให้ลุงเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นก่อนแหละพอดีก็จังมาเว้านำเพิ่นเออ
ได้
ลุงเราสิไปป้าจะแล้ว
ไปข่อยไปเด้อสบายดีเด้อโดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อหมู่เด้อ
โอเคบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ เออโอเคพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย